สวัสดีพี่น้อง สีขี้หูขี้ตา ลูกโทรมาปลุกตั้งแต่ตี 5กว่า นอนบ่หลับแล้วบัดนี้ สิหลับก็แต่ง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 อยู่ ไปเฮ็ดงานบัดนี้ก็สิสะลึมสะลือ อื้อหืออาหาอีกเนาะ โอ้ย อากาศก็หนาว ขดไปขดมาอยู่ ได้เวลาลุกอาบน้ำไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง โอ้ย เป็นตาเมื่อยแต่มื้อนี้ สะหลอสะแหล คันนอนบ่อิ่มน่ะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นขี้คร้าน เป็นลอย เป็นอิหยัง เป็นหมด เป็นล้า ตื่นแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วค่ะ เหลือเวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีเนาะ ก็สิกินข้าว สิได้กินยาแก้ผมร่วงนะคะ ของเก่าเอามาเร้ากันใหม่ แจ่วก็มีแล้ว พะโล้แห้ง ข้าวเหนียว เหลือจากกินข้าวมื้อวานมาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ กินอุ่นฮองท้อง บ่กินบ่ได้ ยามันแฮงพี่น้อง จักองศา 7 องศา คันนอนบ่อิ่มมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันเป็นขี้คร้านไปเลย เป็นลอย เฒ่าแล้ว นอนยาก ฮู้เมื่อไว แม่ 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 เสียงโทรศัพท์ข่อยก็ดังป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 ังอยู่ ว่าจะเดินตื่น มีอะไร ตกใจเนาะ หนูสั่น หนูสั่น มันเป็นหยัง มันก็ตกใจตื่นค่ะพี่ ส่งข้อความมา ส่งอันแคปหน้าจอมา แม่ดูนี่แม่ดูนี่หนูสั่นหมดแล้ว อีเมล จากสถานทูต โทรมาโอส่งมา ว่า มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะแปลออกมาแล้วนะมันจะเป็นประมาณว่า ประมาณว่า เขาได้รับเรื่องขอวีซ่าเข้าแล้วเรียบร้อย แล้วเขาก็ได้ทำการ ส่งไปรษณีย์มาให้เฮาแล้ว ประมาณนั้นแม่น้อยอ่านแม่น้อยก็งงตื่นนอนใหม่พร้อม บ้านอนเนาะ มันหมายถึงอะไรแม่เลยว่า ทีแรกลูกถาม แม่ก็เลยว่า ภาษาอังกฤษกูบ่แตกแต่ถ้ากูเข้าใจก็คือหมายความว่า เขาได้รับเรื่องของเฮาแล้วเรียบร้อยที่เฮายื่นขอ แล้วเขาส่งจดหมาย แล้วส่งมานี่ เขาเลย อีเมลมาบอก ก็เลยว่า คือตอนเว้านำลูกน่ะ บ่เข้าใจ แม่ แต่ว่าเดี๋ยว มึงบอกกูว่ารอ15 ถึง 45 วันบ่แม่นบ่ เขาจังสิพิจารณา ก็เขาบอกว่า ภายใน15 ถึง 45 วัน นับจากวันยื่น มันคือสิไวแท้ แม่ได้ว่า มึงยื่นวันจันทร์ วันศุกร์เขาส่งจดหมาย มาให้มึง เลยมาวิเคราะห์กันในบ้าน ถ้าบ่โควิดกูก็บ่สงสัยดอก เพราะว่าปกติเที่ยวก่อนมึงไปยื่นมึงก็ จักมือออกเนอะเลยถามลูก ลูกว่าตอนมารอบแรกขนาด ยื่นไปแล้วก็กลับบ้าน3 มื้อเขาก็โทรบอกว่าวีซ่าออกแล้วว่าซั่น อันนี้ก็5 มื้อเนาะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ศุกร์เขาก็ส่ง สองคนก็พากันลุ้นตาแตกคือเอาล่ะ บ่ฮู้ว่ามันได้หรือมันบ่ได้ต้องรอจดหมาย จดหมายส่งในกรุงเทพ สิฮอดกรุงเทพมื้อใดล่ะบัด 2 มื้อสิฮอดบ่พี่น้องรุ่นอีก มันติดวันศุกร์เนาะ เขาส่งวันศุกร์มันก็จะติดวันเสาร์อาทิตย์แม่นบ่ล่ะ หรือว่าไปรษณีย์บ้านเฮามาเฮ็ดงานซุมื้อ เดี๋ยว <laughs> ก็บ่แน่ใจ เพราะว่าอยู่นี่เนี่ยคันมัน เสาร์อาทิตย์น่ะไปรษณีย์เขาบ่เฮ็ดงาน เขาไปส่งจดหมาย เขารับฝากแต่บ่รับส่งตามบ้าน นอกจากจันทร์ถึงศุกร์เนาะ เขาก็ตกใจลูกก็สั่น หนูตื่นเต้นหนูสั่นไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้หนูสั่นไปหมดเลยแม่ กูอยากรู้ว่ามันได้หรือบ่ได้เดี๋ยวนี้ กูสิได้กรี๊ดว่าซั่นดอก แม่ก็ได้ คันได้กูสิกรี๊ดดังๆแล้วก็สิไปเฮ็ดเนื้อย่างกินอยู่บ้านน้าพินฉลองกัน แซ่บๆว่าซั่นดอก รอแม่รอ มึงมาปลุกกูหยังแต่เช้าแต่กูตื่นเต้นกูตื่นขึ้นมาแล้วกูก็ตื่นเต้นเนาะ อันสองแม่ลูกหั่นน่ะ รุ่นนั้น รุ่นวีซ่า ลูกก็อยากมาแม่ก็อยากให้ลูกมาเนาะ คนเฮามันก็ อยากได้หลายกว่าเผื่อใจไว้เก็บ สิว่าได้ซั่นพี่น้อง อีปอนก็ลุ้นเพราะอีปอนเมื่อคืนก็ถามแม่อยู่วับๆอยู่เมื่อคืน ผลมันออกหรือยังแม่ผลมันออกหรือยังค่ะ แม่ได้ว่ายัง เขาว่า15ถึง45มื้อ บัดนี้ มื้อเช้าเขา แม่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 พิมพ์รัวๆมาส่งอันแม่เนื้อมกน่ะแม่ คำแรกแม่ก็ส่งแล้วก็แม่ยมกส่งแม่ยมกส่งแม่ยมกส่งมันก็แป้ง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 แล้วบัดนี้ ข้อความเข้า นกก็ตื่นน่ะตื่นย้อนหยัง ย้อนหามีเหตุอันใดแม่นบ่ล่ะ หัวใจข่อยหักวาบเลยทีแรก อะไรอะไรอะซั่นก็ฟ้าพิมพ์กลับลูกตากับฟาง แว่นก็บ่ใส่ไฟก็บ่ได้เปิด ตี 5กว่า หมอนั่งลูกแล้วแล้วบาดนี้ ผู้ลูกหายหัวบาด ผู้แม่อารมณ์ค้างกูรุ่นบาดนี้ลูกก็บ่ตอบว่าจั่งใด นอนก็นอนบ่ได้บัดนี้เอ้า สิหลับก็ย้านนอนหลง หลงเวลาตื่นไปเฮ็ดงาน ก็เลยเป็นว่านอนบิดขี้คร้านอยู่ในเตียง ออกเลยก็สิกรี๊ดดังๆ มาลุ้นกันอีกพี่น้องเอ้ย แม่น้อยเฮ็ดคลิปแบบเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นขั้นเป็นขั้นให้จังซี่ มันก็จะดีสำหรับผู้ที่กำลังสิยื่นเรื่อง ได้ฮู้เนาะ ไปจังไดมาจังได สำหรับผู้ที่กำลังคุยกับแฟน กำลังสิเฮ็ดเรื่องเฮ็ดหยังจังซี่นะคะ มีดีเพิ่นก็มีหมู่ ไปนำหมู่ กินให้หมด สิบ่ได้เป็นภาระ บาดสิได้กินยา เตรียมตัวลงไปท่ารถเมล์ ไปกินกาแฟอยู่หม่องเฮ็ดงานพุ้นล่ะ หนังสามชั้น เอา ไปแล้วบัดนี้พี่น้อง ลุ้น เอิ้นแม่ว่าแม่นเสียงหัวขาด ปัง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  แม่ก็ พอแม่ตื่นมาดีใจนำแล้ว แม่ก็ลุ้นเด้บัดนี้ อีก 2 มื้อกูก็สิคิดว่าจดหมายมายามใด มายามใด มาแล้วก็สิ yes or no แต่คิดว่าน่าสิ yes ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่ผ่านเนี่ย เขาต้องเอิ้นเฮากลับไปเพื่อสิไปทำเรื่องเอาเงินคืนเนาะ เดา อีเดาอยู่แล้ว อีเดา เดี๋ยวอีเดาสิมารายงานผลนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ เตรียมไปทำงานก่อนนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้า